โอ้ย เอ็งกลับไปเนี่ยผมจะไปบอกพระที่วัดว่า ผ้าป่าปีเนี่ย ผมขอตะเอาไว้ก่อน แล้วก็รวมไปทอดปีหน้าเป็น2 กองซ้อนเลยครับ บรี โอ้โถ หน้าตาเข้าที ตัวแค่เนี่ยรู้จักกตัญญูต่อแม่ ลุงน่ะซาบซึ้งถึงได้ดันด้นมา ประเสริฐจริงๆ
คนนี้ไม่ใช่วลีหรอกค่ะ
นั่นน่ะสินึกแล้วไม่ผิดถึงได้ขาวปีอย่างเงี้ย แล้วก็วันรีคนไหนล่ะครับ
อ๋อมาโน่แล้วค่ะ
คนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โธ่ แม่คุณ บุญของลุงเหลือเกินที่ได้ไปเห็นตัวจริง
ขอบพระคุณค่ะ คุณคะ เชิญทางนี้ค่ะ วลีมาทางนี้จ้ะ
โอ้ยเจ้าคุณเลยเจ้าคุณเลย
วลี ของเหล่านี้ท่านผู้มีเมตตาที่ยืนอยู่นำมามอบให้หนูเพื่อตอบแทนความดีของหนู หนูจะไม่กล่าวขอบคุณให้ท่านเหล่านี้แหละจ๊ะ หนูขอขอบคุณทุกท่านที่เมตตาหนู มอบของให้หนูมากมายที่สุด ในชีวิตของหนูไม่เคยมีมา ตามความจริงแล้วเพียงทำตามหน้าที่ของลูกที่จะมีต่อผู้ให้กำเนิดเท่านั้น ไม่คิดว่า จะเป็นการแสดงความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่อะไร สิ่งของที่ท่านมอบให้หนูมันมากมายเหลือเกินค่ะ รถจักรยานที่ให้หนูเนี่ย มันหลายคันเหลือเกินค่ะ หนูใช้ไม่หมดแล้วค่ะ เสื้อผ้าตั้งหลายกล่องหนูใส่ไม่หมดแน่ๆคุณครูคะ ช่วยเอาของเหล่านี้ไปแบ่งให้เด็กนักเรียนที่ยากจนเหมือนหนูใช้บ้างสำหรับหนูขอรถจักรยานเพื่อใช้ไปเยี่ยมแม่เพียงคันเดียวและสิ่งของเสื้อผ้าที่จำเป็นนิดหน่อยก็พอค่ะ
เห็นไหมล่ะ หาน้ำใจอย่างนี้ได้ที่ไหน เป็นเด็กเป็นเล็กแท้ๆตบมือให้เด็กหญิงวันรุยหน่อย
แม่หนังสือพิมพ์เขาลงข่าวของแม่กับหนูมีคนเขาเอาของมาให้หนูตั้งเยอะแยะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐน่ะ เอาจักรยานมาให้หนูตั้ง5 คันแน่ตอนเนี้ยหนูไม่ต้องวิ่งแล้วล่ะแม่หนูปั่นจักรยานมาจ้ะแม่ ดูเสื้อหนูสิแม่ หนูมีเสื้อใหม่ใส่แล้ว เดี๋ยวนี้หนูไม่ถูกครูทำโทษละ เพราะหนูไปทันโรงเรียนเพื่อนๆทุกคนเข้าใจหนู ไม่มีใครรังแกหนูแล้วล่ะแม่ อ่ะ แม่กินส้มอีกสิจ๊ะ ยาย เอาส้มนี้ไว้กินสิ หนูมาเยี่ยมแม่ตั้งหลายครั้งแล้วไม่เห็นมีใครมาเยี่ยมยายเลย ยายไม่มีลูกเหรอ
มี ยายมีลูกตั้ง5-6 คน ไม่รู้มันหายหัวไปไหนกันหมด ไม่มีใครมาหนูเลย ขอให้จำเริญจำเริญเถอะหนู
ขอบคุณค่ะยาย
จ้า
พรุ่งนี้หนูจะของดีๆมาให้แม่กินอีกวันนี้โรงเรียนจะเข้าละ แม่รอหนูด้วยนะ หนูไปนะคะแม่
โถแม่คุณตัวแค่นี้รู้จักกตัญญูรู้คุณขอให้หนูเจริญเจริญเถอะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นลูกตายเลยนี่
ว่าหายลือ เพราะลือเป็นคงลีคงลีลีอย่างงี้เอาไปเรียนหนังสือโตขึ้นลือจะไหลสบายเอาไป
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยกลางเร็ววันนี้ผู้คนมาเยอะแยะเว้ยเขาจะได้พักร่มที่นี่เอ้าใครใครผูผูใครใครคำคำใครใครยันยันใครใครทอทอมึงไม่ยันประเดี๋ยวกูจะยันเข้าให้ไอ้เวร เร็วช่วยกันกลางเร็วเข้า เราเข้าใจผิดรังเกียจมันมาซะตั้งนาน วันนี้ต้องออกแรงชดใช้อุทิศเหงื่อให้กับวันรีมันเพราะมันสร้างความดีกับหมู่บ้านใช่แล้วอ้าวครูระเบียบมาเหมือนกันหรือเอาอะไรมาเยอะแยะฮะ
เอาอาหารมาเลี้ยงผู้ที่มาให้ของวันลี เพราะวันลีนะอำพันลูกของฉันก็กลายเป็นเด็กดีด้วยต้องตอบแทนวันลีกันหน่อย
ในชีวิตของฉันน่ะสัมผัสแต่สังคมเมืองนอกตื่นสายนอนดึก กินข้าวนอกบ้านไม่รับรู้เรื่องของชาวบ้านแต่พอรู้เรื่องของเธอวลี ความดีของเธอดีดฉันซะตกเตียง ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นคิดถึงแม่ รีบขับรถไปกราบท่านที่บ้านบางแค ขออภัยท่านที่ฉันไม่เคยเหลียวแลท่านเสร็จแล้วฉันก็รีบขับรถมาหาเธอ วันลี ในชีวิตของฉันเนี่ยมีเงินเหลือใช้ ไม่ต้องทำงานพรานแต่เงินจนลืมนึกถึงแม่ ถ้าไม่มีเธอฉันก็คงลืมคำไทยที่ว่ากตัญญู <laughs> เพื่อตอบแทนความกตัญญูของเธอ
ประเสริฐที่สุด
ฉันยินดีมอบเงิน10,000 บาท ให้เธอไว้เป็นทุนการศึกษา ขอบพระคุณค่ะ อ๋อคุณเซียมก็มาเหมือนกันเหรอคะ
ค่ะครูทำบาปกับแม่ของวลีไว้มากค่ะ คิดดอกเบี้ย15%และยังตามมาด่าแกอีกตอนนี้เพิ่งจะรู้ความดีของวิไลค่ะที่พยายามหาเงินให้ลูกเรียน ฉันจะปฏิวัติตัวใหม่ดอก10% 20ไม่เอาแล้ว ไม่คิดแล้ว ต่อไปนี้ฉันจะคิดดอกเท่าธนาคารฉันต้องการตอบแทนความดีของวันลีลูกวิไลค่ะ
อ้าวใครมาเฮ้ยชาวต่างประเทศมา
ไม่นึกเลย ว่าในโลกนี้ จะมีเด็กผู้หญิง ที่ดีอย่างนี้ วัลลี เธอดีที่สุดในโลก คนชาติฉันที่มาพึ่งแผ่นดินเธอ มาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ของพระเจ้าอยู่หัวของเธอได้รวบรวมเงินมาให้เธอ เพื่อตอบแทน ความดีของเธอ เป็นเงิน40,000รับไปสิ วัลลี ยอดกตัญญู
พระคุณค่ะ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับนายห้างมาเรนายห้างมาเองนะครับ โอ้หนูวันรีน่ารักจริงๆนะ ในนามของนายห้างที่อยู่พหุรัตน์นะอ่านข่าวของเธอรู้สึกสงสารเธอมากจึงรวบรวมสิ่งของและเงินมามอบให้กับเธอนะวันรีอ้าวรับของนะ
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ออกมาเถอะแกละ ไม่ต้องกลัวหรอกฉันเป็นเพื่อนเธอนะ ออกมาสิ
แน่ใจเหรอวันลี
แน่ใจสิ อ้าวแกละ รับไปสิ ฉันให้เธอ เธอจะได้มีเปลี่ยนใหม่เหมือนฉันบ้าง
วันลี แกไม่โกรธข้าหรอกเหรอ ข้ายิงแกด้วยหนังกระติก ดึงสะพานให้แกตกน้ำ
ไม่โกรธหรอกแกละครูสอนฉันว่าโกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ฉันเชื่อครู ฉันให้อภัยเธอ
วันลี แกเป็นเด็กดี ต่อไปเนี้ยข้าจะเป็นเด็กดีเหมือนแกมั่งแล้วล่ะ
อ้าวเฮ้ยทำอะไรวะไอ้แกละ
ซ่อมสะพานให้วันลีสิลุง
อ้าวแล้วใครเป็นคนลื้อสะพานวะ
ฉันเอง
อ๋อ เง่งดีลือเราสองฮะ
เฮ้ย ลุง เร็ว
อะไร
ลุงถอยไปสิถอยเร็วไปเลยไปเลยวัลลีไปเลยผ่านได้ ผ่านไปเลย
ขอบใจมากแหละ
สบาย
สวัสดีจ้าลุงสวัสดีจ้าป้า
สวัสดีเว้ย
สวัสดีจ้ะ
ทีนี้วันลีก็ไปถึงโรงเรียนก่อนไม้เรียวของครูยุพิน <laughs> ดีเว้ยไอ้แกระช่วยกัน ทำดีว่าไม่เสียหลายเว้ย
ครูทุกคนมาพร้อมกันแล้ว ทางโรงพยาบาลได้แจ้งมาว่า แม่ของวันลีขาดการรักษาที่ถูกต้องมาเป็นเวลานานอาการจึงไม่ทุเลา ในฐานะที่เราทั้งสี่คนรับผิดชอบการเงินของวันลี ในระหว่างที่ครูกำลังประชุมกันวันลีเธอออกไปรอข้างนอกก่อนนะ
ค่ะ
วันลีได้ร้องขอมาว่า ต้องการเงินจำนวนหนึ่งจ่ายค่ารักษาแม่เพราะแม่ของเธอต้องใช้ยาที่สั่งโดยตรงมารักษา ค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนไม่น้อย
เอ๊ะท่านอาจารย์คะ จะไม่ผิดวัตถุประสงค์ของผู้ให้เหรอคะ เพราะทุกคนที่มาให้เนี่ยก็ให้เพราะความกตัญญูของวันลีทุกคนตั้งใจมาตอบแทนความดีของวันลี จำนวนเงินที่เขามอบให้เนี่ยก็เพื่อให้วันลีใช้จ่ายในการศึกษาเท่านั้น
นั่นสิ เป็นเรื่องที่น่าหนักใจมาก ถ้าผิดวัตถุประสงค์ของผู้ให้ เราทั้งสี่คนที่รับผิดชอบก็ต้องตกอยู่ในฐานะลำบาก การเรียนของวลีเองก็จะพลอยมีอุปสรรคไปด้วย ตัวผมเองก็ไม่อยากจะให้เกิดความเสียหายต่อหนูวลี
คุณครูคะ หนูมีแม่คนเดียว ชีวิตของแม่หนู ย่อมสำคัญกว่าตัวหนูและอื่นใดทั้งหมด หนูต้องการให้แม่หนูมีชีวิตอยู่ค่ะคุณครู วลี
ครูมาเอาตั๋วแลกเงินไปให้วลี
อ๋อ วันลีไปไหนคะยาย
คุณครูเหรอคะ
ค่ะ
นางหนูมันไปไหนก็ไม่รู้ ครูตาดีๆช่วยมองให้ยายทีเถอะค่ะ ได้ยินเสียงมาจอดจักรยานแล้วก็หายไปค่ะ